โจ๊ะโล๊ะมากิ๋น KOi Lakeviewcafe คาเฟ่ก๋างหุบเขา วิวงามขนาด อยู่ถนนเส้นสันก๋ำแปงบ้านธิ เขตติดต่อระหว่างอำเภอสันก๋ำแปงเจียงใหม่กับอำเภอบ้านธิละปูน หู มีเป็ดตวย ได้เวลาอาหารลำๆ แล้ว ว้าว เริ่มต้นกั๋นตี้ต้มยำกุ้งน้ำข้น เข้มข้นของแต๊ ลำสุด เมี่ยงป๋าทับทิม ป๋าตั๋วใหญ่ เครื่องแน่นๆ หอม ลำ ยำเฮาดง ยำจิ๊นหมูกับสมุนไพรทอดแบบเน้นๆ ซิกเนเจอร์ของตี้นี่ สามจั๊นคั่วพริกเกลือ เครื่องเปิ้นตึงแน่นแต๊ ส้มตำทอด กรอบๆ เลย นี่คือผัดไทยกุ้งตี้สามารถกิ๋นได้แม้กระทั่งถ้วยใส่ผัดไทย ว้าว ลำแผวถ้วยเลย ตี้นี่เปิ้นมีชาบูตวยเน่อ น้ำซุปเดือดๆ หอมๆ ใส่จิ๊นหมูลงไป กิ๋นชาบูกับบรรยากาศวิวงามแบบนี้ มันตึงเหมาะ มาจิมเครื่องดื่ม จิมเค้กกั๋นพ่อง เดอร์ตี้คอฟฟี่ หอมหวาน เข้มข้น ลงตั๋วสุดๆ คอยคอฟฟี่ เป๋นกาแฟหมักกับน้ำผึ้ง ใส่มะนาวตวย สดชื่น โคโคนัทลาเต้ กาแฟใส่นมบะป๊าว ลำ เรนโบว์เครปเค้ก ว้าว น่ากิ๋น ลำ เค้กลิ้นจี่ และเค้กมอคค่าคาราเมล คุกกี้แอนด์ครีม ร้านเปิด 9 โมงเกิ่งเถิง 2 ทุ่มเกิ่ง หยุดทุกวันจันทร์ ถ้าบอกว่ามาจากอ้าย TikBaDai ได้ลด 10% เถิงวันตี้ 30 เมษายน 2566